แซ่บ
ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องกูยบุรีรัมย์ Channel ครับ มื้อนี้สิมาตำส้มตำนะครับ ใส่ผงนัวลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย เติมปลาร้าลงไปครับ ปลาร้าของแซ่บของพี่มอนพี่ลมใหม่ น้ำปลารสพะทุบ นี่วัตถุดิบของเราก็มีเส้นมาม่า
แซ่บ
เส้นมะละกอใส่ลงไป นี่แหละครับวันหยุด บ่รู้สิกินหยังก็กินง่ายๆครับพี่น้อง ใจเย็นๆ แม่ครัว
ใส่เส้น เส้น คลุกมันหน่อย แซ่บ
ตำๆเข้าไป เด้อพี่น้องมากินนำกันนะครับเด้อ
ชิมกัน ชิมหมดแล้ว แซ่บแล้ว
หลังจากนั้นก็ใส่ถาดเลย ว้าว เส้นมาม่ายั่วๆเลย เด้อพี่น้อง แก้ง่วงนำกัน ไข่ต้มวางลงไป
ไข่ต้ม ไข่ต้มสามหน่วย อันนี้ต้องแกะ เดี๋ยวกินบ่หมด หมดอยู่แล้วแหละ
โอเค ตำเสร็จแล้วก็กิน
กินแล้วก็ไป แซ่บ ไข่ต้ม
ไข่เป็ดต้ม
ดูมันลายเลย
บ่มีผักเลยบ่
ไปตลาด ไม่หยังใส่หมด จะตุ อยากไปเลย ลืมน้ำล้างด้วยแบบ
ว้าว เด้อพี่น้องกินนำกันเด้อ ช่วงบ่ายๆ โอเคพี่น้อง อยากกินแล้ว ขอโตก่อน ครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกูบุรีรัมย์ Channel ด้วยครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กริ๊งกริ๊งกริ๊ง